เกมชง เกมโชว์ เทปนี้ถือว่าเป็นเทปที่พิเศษที่สุดเท่าที่รายการเคยมีมาเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เชิญ TikToker ชื่อดัง มาเข้าร่วมเกมของเราในวันนี้ ยินดีต้อนรับนะครับ คุณเจพลอย
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเป็นเจพลอยครับ
เพราะว่าชื่อพลอยเฉยๆมันไม่เก๋ค่ะ ก็เลยเติมตัว J ลงไป
ถ้าเราเติมตัว E เข้าไป
E พลอย มันจะซ้ำกับคนอื่นอะค่ะ
อืมเช่น
อีมอน
เจ็บแต่จบ พร้อมสำหรับคำถามไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง ตัว J เป็นตัวอักษรที่เท่าไหร่ ในภาษาอังกฤษ ข้อหนึ่ง ตัวที่หก ข้อสอง ตัวที่เจ็ด ข้อสาม ตัวที่แปด ข้อสี่ ตัวที่เก้า คุณเจพลอยมีตัว J อยู่นั้นข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัว J เป็นตัวที่เท่าไหร่ของภาษาอังกฤษ ข้อนี้น่าจะไม่ยากเกินไป
เอายากนะคะ
ถือว่ายากนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตกภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ข้อหนึ่ง หกตัว
ตัวที่หก
อ๋อ ข้อหนึ่ง ตัวที่หก
ครับ
ตัวที่หก ก็น่าจะใช่ค่ะ หนูเดาเอานะคะ
ครับ
เพราะว่าตัว J เนี่ย น่าจะอยู่ตัวต้นๆเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ส่วนข้อที่สอง ตัวที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดเนี่ย เป็นเลขนำโชคของพลอยค่ะ
อืม
ตัวนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ
ส่วนข้อที่สาม ตัวที่แปด
ครับ
ตัวที่แปด เป็นเลขนำโชคอีกแล้ว
เลขนำโชคเยอะนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนจีนเชื่อว่าเลขแปดเป็นเลขที่ดีค่ะ
อืมเป็นความเชื่อของคนจีน
ใช่ค่ะ หนักใจ
หนักใจกับคำถามใช่ไหมครับ
หนักใจกับมึงอะค่ะ หนักใจกับมึงอะค่ะ
ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากๆครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อสี่ มือสั่นเลยค่ะ
โอ้คือตื่นเต้น
ใช่ค่ะ มันแบบหิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเช้า
เป็นมื้อสำคัญด้วย
ถูกต้องค่ะ มื้อนี้เนี่ย ถ้าไม่กิน สมองก็จะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ค่ะ
อืมดังนั้นแล้วเราควรทานอาหารเช้า ให้ครบห้าหมู่
ห้ามหมู่ค่ะ
ห้าหมู่ครับ
ข้อที่สี่ ตัวที่เก้า
ใช่
ตัวที่เก้า
เลขสวย
ถูกต้องค่ะ เลขสวย ทำไมเป็นเลขที่ดีหมดเลย ตัวที่เก้า
ตัว J เป็นตัวที่เท่าไหร่ของพยัญชนะภาษาอังกฤษ คุณเจพลอยค่อยๆนึก ค่อยๆนับ ก็ไม่ผิดนะครับ
A C D G ไม่นับดีกว่าค่ะเพราะว่า
โอ้โห คุณเจพลอยนับได้ฉลาดสมกับการเป็นคุณเจพลอยมากเลยนะครับ คือ ยอดจริง
ก็แบบ ก็คิดว่า เทพในระดับหนึ่ง
เทพในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
งั้นเราลองนับกันใหม่ดูไหมครับ
A
A
C
B ก่อนครับ
อ๋อ A B D
C ด้วยครับ
C
เอ่อเหมือนมาสอนนักเรียน นับภาษาอังกฤษเลยครับ คุณเจพลอยพยายาม ค่อยๆหายใจลึกๆนะ ถ้าหิวเดี๋ยวเราสั่งกะเพราให้ จะได้
พิเศษค่ะ
อะไรนะ
เอาพิเศษ
งบไม่พอ ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลย ตั้งแต่ไทยแลนด์ทำรายการนี้มาก็ไม่มีสปอนเซอร์อีกเลย
น่าสงสารนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ เจ็ด เก็บไว้ก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
กับ เก้า เก็บไว้ก่อนค่ะ
ครับ เก็บเจ็ดกับเก้านะครับ ก็คือเก็บสองกับสี่ไว้
ถูกต้องค่ะ
ก็คือตัวที่เจ็ดกับตัวที่เก้า
เจ็ดกับเก้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม ไม่ใช่เนาะ มันยาก มาก มาก
ผมช่วยนับไหมครับ
ก็ดีนะคะ
A B C D E F G H I
เจ็ดกับเก้า
ใช่ครับ
ไม่มีคำตอบเลยค่ะ A B C D E F G H I J
โอ้ my god
มันต้องเป็นสิบสิคะ
ทางทีมงานเราเนี่ย ตั้งใจเอาคำถามข้อนี้เนี่ยเพื่อมาลองภูมิคุณเจพลอยเลยนะครับ แต่ก็ทำอะไรคุณเจพลอยไม่ได้ ไหวพริบคุณเจพลอยดีมากเลยครับ สรุปแล้วคุณเจพลอยตอบว่า
ไม่มีคำตอบค่ะ
และเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ข้อนี้ไม่มีคำตอบนะครับ เราเอามาเพื่อลองภูมิคุณเจพลอยเฉยๆเก่งสมกับเป็นท่านประธาน มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อีมอน
คุณเจพลอยนับได้ มาก